ไม่ก็โทรมาสมน้ำหน้าอีส้มเมคาเลือกอีอนุทินเป็น นายกค่ะ
ว้ายแรงมาก
สมน้ำหน้าสมน้ำหน้า
ทำไมอ่ะสรุปหน้าทำไมก่อน
ก่อนแม่ตั๊กจะเลือกพรรคส้มแลนด์สไลด์อย่าให้พักก่อนค่ะ โหวตเลือกอนุทินมาเป็นนายกเราได้อะไรคะ
อืม
นโยบายดีๆของเพื่อไทยก็ถูกยกเลิกปัดตกไปทั้งหมด จะสำเร็จได้นโยบาย20 บาท ตลอดสายและอะไรนะรถไฟตลอดสายก็ถูกยกเลิกดีมันไม่เอากัญชากลับมา ปราบปรามยาเสพติดมันก็ไม่ปราบปรามไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
อืม
เป็นยังไงเลือกมันมาเป็นไงโดนมันหลอกสมน้ำหน้า
<laughs>
สะใจอีไก่วะ
สะใจไหมสะใจไหมเออ
สะใจค่ะพี่อาตี อย่างน้อยถ้ามึงเลือกเพื่อไทยเป็นนายกต่ออย่างน้อยมึงก็ยังได้นโยบายดีๆ
<laughs> อืม
เป็นไงน้ำท่วมมันจัดการอะไรได้มันทำอะไรได้ไหม
อุ้ยน้ำท่วมทำอะไรไม่ได้เลยเนอะน้องสารเนอะเออ
ไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้าไม่มีการอพยพไม่มีอะไรเลย
อืม
คนตายไปเท่าไหร่
แล้วสรุป2 ล้านจะแจกจริงไหมกุ๊กไก่
โอ้ยพี่อาร์ตี้มันก็ทิ้งปัญหาไว้ให้รัฐบาลหน้า
เนี่ยฉันโพสต์หน้า
แก้อีก
ฉันโพสต์หน้าเฟซคนด่าฉันเต็มเลยเขามีรัก
แล้ว เป็นยังไง
ษาการแทนขยิง
รัฐธรรมนูญก็ไม่ได้แก้
อืม
อนาคตก็สวเลือกอีกเหมือนเดิม มึงเมื่อไหร่พวกมึงจะได้เป็นนายกอีกพวกมึงยังไงก็ไม่ได้เป็นนายกกูจะบอกไว้ให้
อืม เลิศ
อย่างน้อยมึงเลือกเพื่อไทยก็ค่อยๆเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆมึงเลือกไปเลือกโจรเป็นนายกเป็นยังไงล่ะคะ
<laughs>
เป็นไงได้สงครามมาอีกประชาชนไม่เคยได้ประชาชนชายแดนไม่เคยได้ทำมาหากิน พอน้ำท่วมปุ๊บแก้ไขปัญหาน้ำท่วมไม่ได้ทำสงครามเพื่อที่จะกลบน้ำท่วมให้คนชมว่ามึงกล้านู่นกล้านี่กล้านั่นเพื่อที่จะหวังเลือกตั้งครั้งหน้า
อืม
ทำไมจะไม่รู้ดูไม่ออกเหรอคะพรรคประชาชนน่ะโง่
<laughs> นะ
ให้เขาหลอกซ้ำหลอกซาก
อืม
มึงเลือกเพื่อไทยมึงยังได้นโยบายดีๆมันไม่ยกเลิก30 บาทรักษาทุกโรค ทุกวันนี้ครอบคนจนเขาได้ใช้30 บาทดีมันไม่ยกเลิกดีมันไม่เอากัญชากลับมาอีก มันยกเลิกรถไฟ20 บาทตลอดสายไปแล้วทีแรกคนกรุงเทพก็จะได้ประโยชน์ไปแล้ว
อืม
จากพรรคเพื่อไทยกฎหมายกำลังจะผ่าน นโยบายกำลังจะผ่าน เลือกเพื่อไทยเขายังได้แจกเงินคนจน14 ล้านคน
อืม
อันนี้ได้อะไรได้คนละครึ่งมาใช้ได้กี่วันงง
อืม
อนาคตยังไงอยู่ก็เพื่อไทยเท่านั้นค่ะเพื่อไทยนโยบายจับต้องได้แล้วก็ทำได้จริงๆค่ะ
อืม
พรรคส้มแลนสไลด์พักก่อนเนาะ เอาอะไรมาแลนสไลด์คะแม่ตาขาแม่
แล้ว <laughs>
ตักก็ยังแบกส้มไม่หยุดเนี่ยผลงานของส้มทำไว้เนี่ยเลือกไอ้อนุทินมาเป็นนายกเราได้อะไรคะได้สงคราม
อืม
ทำสงครามกลบเกลื่อนข่าวน้ำท่วม
อุ้ยจริงเหรอ
พี่อาร์ตี้ใครจะไม่รู้
อืม
ก็ว่ากัมพูชายิงก่อนใครประเทศใครเขาว่าคนนั้นยิงก่อนถูกไหมพี่อาร์ตี้
อืม
แล้วเป็นไงอย่างที่หนูเคยพูดไว้ ฝั่งนู้นก็เคยไป พวกอะไรนะนักการเมืองไทย ยุคพลเอกประยุทธ์ทั้งหลายนั่นน่ะ ก็เคยไปทำคาสิโนอะไรทางฝั่งนู้นเห็นไหมเรื่องจริง
คือข่าวน้ำท่วมนี้เป็นเรื่องล้มเหลวของรัฐบาลใช่ไหม
ล้มเหลวที่สุดพี่อาร์ตี้แล้วอีกอย่างนะแล้วเราได้นี่มาด้วยนะเพื่อไทยกำลังจะจัดซีเกมยิ่งใหญ่อลังการได้ซีเกมมันง่อยๆมาเนี่ยอับอาย
อืม
อับอายทั่วโลก
<laughs> อันนี้จริงซีเกมบ่ได้เนาะได้เรื่องนะ อืม
อย่างน้อยเพื่อไทยจัดก็ยิ่งอลังการกว่านี้ไม่ให้เขาจัดงานแต่ละงานแล้วงาน พวกท่องเที่ยวทั้งหลายอ่ะ เขาจัดเลิศกันจะตาย
อืม
organize อ่ะที่เขาเตรียมงานไว้แล้วมันก็ยกเลิกทีมงานเก่าจัดซีเกมแทนที่เราจะได้เป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศตอนอับอายเป็นซีเกมที่อับอายที่สุดที่เคยจัดมา
วายแรงมากอืม อืม
นั่นแหละพี่อาร์ตี้ยังไงหนูก็เลือกเพื่อไทยค่ะรอบหน้าหนูรอบนี้หนูได้กลับไปเลือกตั้งหนูก็จะเลือกเพื่อไทย
อืม
แล้ว
เพราะอืม
ทักษิณก็โดนหลอกกลับมาติดคุกแทนที่จะได้อยู่ข้างนอกช่วยนโยบายต่างๆช่วยลูกสาว มีนโยบายดีๆนู่นนี่นั่น ช่วยประเทศชาติเนี่ยกลับไปโดนเขาหลอกกลับมาติดคุกอีก
อืม
หยุดโทษเพื่อไทยค่ะแม่ตาค่ะหยุดโทษตัวเองค่ะโทษสีส้มค่ะจะอ้วก
เขาบอกว่า
ส้มบูดส้มเน่า
ทัศนคติแบบแขกคำผกาจริง อืมเขาว่าเธอ
นี่ พี่อาร์ตี้อย่างน้อยอ่ะเพื่อไทยอ่ะเขามีนโยบายอย่างสมรสเท่าเทียมก็ผลักดันจนผ่าน ถ้าไม่มีเพื่อไทยจะผ่านไหมหนูถามแค่นั้น
เขาบอกว่าแต่เพื่อไทยปฐมบท uncle นะคะ
ปฐมบท uncle แต่เราการเจรจาเพื่อให้ไม่เกิดสงครามพี่อาร์ตี้ประเทศไหนอยากให้เกิดสงครามเกิดสงครามแล้วไม่ได้อะไรดีขึ้น
อืมอืมอืม
ถูกไหมพี่อาร์ตี้
อ่าอ่าอ่า
แล้วดูสิทหารตายแล้วทหารที่ตายเป็นทหารพลเรือนแต่เป็นทหารที่ชั้นผู้น้อย
อืม
แล้วอีพวกนายพลอะไรไปสู้อะไรมันได้ไปสู้อะไรกับเขาไหมหนูถาม
อืม
ทหารชั้นผู้น้อยตายแล้วได้อะไรไปแย่งนู่นน่ะไปแย่งสันเขากันใครไปทำมาหากินแถวสันเขาแทนที่มึงจะเจรจา ยุติแล้วก็ พัฒนาร่วมกัน มึงจะไปแย่งอะไรที่ทุรกันดารไม่มีคนไปทำมาหากินกูถามหน่อยสิ
อืม อืม
เออ เจรจากันไปสินู่นนี่นั่นคุยกันดีๆไปสิถูกไหมล่ะพี่อาร์ตี้ใครอยากจะทำให้เกิดสงครามคนตามชายแดนเขาไม่อยากให้เกิดสงครามกันพี่อาร์ตี้เขาเดือดร้อน
อืมรู้รู้อืมอืม
เขาไม่ได้ทำมาหากินพี่อาร์ตี้
อืมรู้รู้รู้อืม
อืม
วาย my god คนเข้าข้างอนุทินเต็มเลยอ่ะ
ก็ใช่แล้วตอนนี้คน มันเกิดกระแสนี้นะพี่อาร์ตี้เกิดกระแสไม่อยากให้มีการเลือกตั้งไม่อยากให้มีนายกอีกให้อยากปกครองแบบปกครองไปเลยคนหนึ่งเนี่ยมันเกิดกระแสนี้ขึ้นมาแล้วแล้วประชาธิปไตยอยู่ไหนหนูถามประชาธิปไตยอยู่ไหน
เพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่าอะไรมันอยากให้เป็นปกครองเป็นคน
คือคนเขาเบื่อกับการเมืองที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างนี้ไงพี่อาร์ตี้ที่เปลี่ยนนายกไม่หยุดไงเข้าใจไหม
อืม อืม อืมเข้าใจเออ
แทนที่การที่มึงเลือกเพื่อไทยเป็นนายกต่อเขายังมีอำนาจเพื่อที่จะ ค่อยๆเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญเข้าใจไหมแล้วเนี่ยมึงตอนนี้คนไป ส่งเสริมทหารแล้วเนี่ยทุกวันนี้มึงจะเอาประชาธิปไตยมาจากไหนกูถามซิประชาธิปไตยที่พวกมึงใฝ่ฝันนะที่ตัวหนูเองหนูก็ใฝ่ฝันประชาธิปไตยที่แท้จริงเนี่ย
อืม
เมื่อไหร่เราจะได้ถูกไหม
ทำไมเขาบอกว่ากุ๊กไก่วันนี้อคติมากอคติเรื่องอะไร
หนูไม่อคติพี่อาร์ตี้ต้องอยู่บนความเป็นจริงตั้งแต่อีส้มมันเลือกนายกแล้วพี่อาร์ตี้
ส้มเลือกนายกใช่ไหม
อืม
อืมทำไมเธอถึงคิดว่าส้มเลือกนายก
ไม่ส้มเลือกอนุทินมาเป็นนายกไงโหวตเลือกอนุทินมาเป็นนายกไง
อืม อืมก็คือสสพรรคฉันใช่ไหมอืม
ใช่แล้วก็ไปโดนเขาหลอกไงไม่ได้แก้รัฐธรรมนูญนี่ไงคะ
วาย
ก็โดนเขาหลอกไงยื่นเขายื่นมีให้มีสสร ก็คือ มาจากประชาชนมาช่วยกันแก้รัฐธรรมนูญอ่ะอีอนุทินมันปัดตกไงพี่อาร์ตี้
กุ๊กกะ
ไม่ดูข่าวหรอคะ
ดูอยู่ดูอยู่มันฉันกำลังถามไงไม่กุ๊กไก่จะได้แบบตอบเต็มที่ไงตัวนี้คือกุ๊กไก่เก็บแล้วก็ เต็มที่เลยเนี่ยกุ๊กไก่แบบว่ากุ๊กไก่รอเวลานี้มานานแล้วเออ
แทนที่รัฐ ธรรมนูญเราจะได้แก้ให้มันเป็นประชาธิปไตยสวไม่ต้องมาเลือกนายกทุกวันเดียวมันจะเอาสวมาเลือกนายกต่ออีกแล้ว
เขาบอกว่าเมืองคนที่หลอกคือเพื่อไทย
ค่ะคนที่หลอกคือเพื่อไทยทักษิณโดนหลอกมาติดคุกเพื่อไทยโดนหลอกอะไรคะใครหลอกเพื่อไทยคะเพื่อไทยยังโหวตให้ อีส้มค่ะโหวตไม่ผ่านก็ถึงวันรวมกับอีพวกนี้ค่ะ มันประเทศมันก็ต้องเดินหน้าต่อค่ะคิดอย่างนี้สิ
อืม
อย่างน้อยมึงเลือกเพื่อไทยเพื่อไทยก็ยังเดินหน้านโยบายต่างๆแล้วอีกอนาคตมึงอาจจะแก้รัฐธรรมนูญได้ด้วย
อืม อืม
เข้าใจไหมพี่อาร์ตี้ถ้าแล้วมึงไปเลือกฝั่งอนุรักษ์นิยมเป็นนายกเลยเขาทำอะไรให้มึงอย่างน้อยมึงเลือกคนที่เขาสามารถไปซ้ายได้ไปขวาได้อะมันก็ยังคืบหน้า พวกนโยบายต่างๆไปได้พี่อาร์ตี้เข้าใจไหม
อืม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 
เอออันนี้มึงไปเลือกฝั่งอนุรักษ์นิยมเลยอ่ะเป็นไงล่ะ
อืมอ่ะไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องเลือกใหม่อยู่ดีหรือว่าไม่เลือกพูดสิกุ๊กไก่
อนาคตมันจะได้เลือกใหม่พี่อาร์ตี้คนส่งเสริมให้มีทหารมาปกครองประเทศอย่างเงี้ยแล้วอ่ะ
อืม
จะอยู่กันยังไงประเทศไทยอ่ะประชาธิปไตยเราสิทธิ์เสียงเราจะมีได้ เมื่อไหร่ประชาธิปไตยเต็มใบเหมือนที่เราไปฝั่งเหมือนเกาหลีเหนือเหมือนไต้หวันเงี้ยเมื่อไหร่เราจะได้ถ้าเรายังเป็นอย่างนี้กันอยู่อ่ะ
อืม ไต้หวันเร็วๆเมาจะเมาเรื่องอะไร
ไม่ก็โทรมาสมน้ำหน้าอีส้มเมคาเลือกอีอนุทินเป็น นายกค่ะ
ว้ายแรงมาก
<laughs> สมน้ำหน้าสมน้ำหน้า
ทำไมอ่ะสรุปหน้าทำไมก่อน
ก่อนแม่ตักจะเลือกพรรคส้มแลนสไลด์อย่าให้พักก่อนค่ะ
<laughs>
เลือกโหวตเลือกอนุทินมาเป็นนายกเราได้อะไร